อีกหนึ่งเรื่องเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ อ่าก็คือคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวเจิมเจ้าบ่าวอ่าคุณแม่คุณแม่เจ้าบ่าวเจิมเจ้าสาว
คุณแม่เจิม เจ้าสาวอ่าสลับกันเนาะ
จุดคุณแม่คะสามจุดนะค่ะ
ซ้ายขวาบน
คุณแม่เริ่มจุดล่างก่อนเริ่มเริ่มข้างล่างก่อนนะคะคุณแม่จับมือด้วยกันค่ะจับมือด้วยกันอ่าทีละคู่ทีละคู่เอาทางเจ้าบ่าวก่อนเจิมสามจุดจุดล่างก่อนนะคะแม่จุดล่างก่อนนะจุดแรกสร้างหลักรากฐานจุดที่สองสร้างหลักแหล่งจุดที่สามแต่งหลักธรรมค่ะ
ความหมายดีทุกจุดเลยนะ
อืม ใช่ค่ะตอนแรกไม่เข้าใจความหมายเอ๊ะทำไมต้องเจิมอ่า
ครับ อืมเขามีที่ไปที่มาเนาะอ่า
มีที่มาที่ไปค่ะใช่นี่จุดล่างก่อนเลยสร้างรากฐานสร้างหลักแหล่งแต่งหลักธรรมเป็นการเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่ที่ดีงามค่ะ
ครับผม
แล้วก็เป็นสิริมงคลจากคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ใช่แล้ว
เราถัดไปก็จะเป็นการสวมมงคลแฝดค่ะ
ครับผม
ก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวสวมให้เจ้าบ่าวเช่นเคยคุณแม่เจ้าบ่าวสวมให้เจ้าสาวจับและสวมพร้อมกันเหมือนคล้องพวงมาลัยเลยค่ะเป็นด้ายมงคลสามสิบแปดเส้นเหมือนเป็นหลักธรรมมงคลสามสิบแปดประการค่ะ
แชมป์ลูกแชมป์ปิดโต สี่มือเลยนะครับพ่อกับแม่สี่มือเลยนะลุงเบิ้มมาอีกหน่อยนึงตรงกลางตรงกลางลุงเบิ้มมา
สี่มือสวมพร้อมกันนะคะ
โอเค พร้อมครับหนึ่งสองสามครับ ให้สินให้พรลูกด้วยนะครับ
อ่ารับลูกเข้าบ้านให้เจริญเจริญใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขราบรื่น
คุณแม่ค่ะคุณแม่ขึ้นนิดนึง เอาพวงอะไรไอเอามงคลขึ้นนิดนึงครับแม่
ค่ะทางฝั่งเจ้าสาวขึ้นนิดนึงอ่าโอเค
โอเค
โอเคไหมคะ
โอเคได้
ก็เป็นการสลับกันสวมนะคะ
ใช่ครับ
เพื่อรับลูกเข้าบ้าน
อ่า
วันนี้เป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วนะคะ
วางต่างลูกโชว์แหวนเราโชว์แหวนเราข้างบน
โชว์แหวนโชว์แหวนหน่อยโชว์แหวนหน่อยอ่า
คุณพ่อคุณแม่โอบเลยครับ
อ่า
โอบแบบอบอุ่นหนะครับคุณพ่อคุณพ่อมาใกล้เลยโอเค
ลุงเบิ้มเข้ามาฝั่งนี้ โอเคคุณพ่อเข้ามาครับ
พ่อตู่พ่อเออพ่อ
พ่อเข้ามากลางด้วย โอเคนี่
พ่อโสพ่อโสเข้ามาใกล้ๆอ่า
นี่
มาต่อยโอบมาอบอุ่นจ้าอบอุ่นทุกคนนะหนึ่ง
จ้า วันนี้แม่ต่อยได้ลูกชายกลับบ้าน
ใช่ครับ แม่ตู่ได้ลูกสาว
ใช่ค่ะแม่ตู่ได้ลูกสาว
นะ อ่าก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
แม่ตู่กับแม่ต่อยเขาก็ชื่อคล้องกันนะว่าไป
อ่า ใช่บางทีเราก็แอบงงเหมือนกันนะเวลาเรียกนะ
ค่ะแล้วก็ลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นคู่ปฐมคู่แรกในการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ค่ะจะเริ่มจากญาติผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าสาวซึ่งจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวนั่งรอก่อนก็ได้
อ่า ครับผม คุณพ่อคุณแม่
ก็ตอนนี้กำลังเข้าเข้าเข้าสู่พิธี ผูกข้อมือ
ครับ
นะคะเสร็จแล้วหลั่งน้ำพระพุทธมนต์
ครับ
แล้วก็รับของว่ารับของไหว้นะคะจากผู้ใหญ่นะคะให้ผู้ใหญ่
รับของไหว้
ลำดับแรกนะคะคุณพ่อสงวนวิเชียรสรรหรือพ่อเบิ้มและแม่ชุติการวิเชียรศรีกุลหรือแม่ต่อยค่ะ เป็นคู่ปฐมในการ
อุปถม
อวยพรกันในวันนี้นะคะ
อ่า ครับผม
ชีวิตคู่นี้แหละเป็นตัวอย่างก็คือของคุณพ่อคุณแม่ของเรานี่แหละค่ะ
ใช่ ที่ครองรักกันมาอย่างเยือยาวนานนะฮะ
ใช่ เขาต้องมีเคล็ดลับดีๆ
เคล็ดลับดีๆนะ
มีทะเลาะกันบ้างปากเสียงกันบ้างแน่นอนอ่า
เป็นธรรมดา
แต่ก็อยู่ที่การให้อภัยกันนั่นเองค่ะนะคะ
เหมือนลิ้นกับฟันนะมีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดา
ใช่ค่ะเป็นธรรมดา ความเห็นไม่ตรงกันเป็นเรื่องปกติ
แต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ด้วยกันเนาะไปจนแก่เฒ่านะตราบนานเท่านาน
ใช่ค่ะ ใช่ จนมีลูกมีหลานแล้วก็จนมาโอ้โหแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ อ่า
เดี๋ยวระดับถัดไปนะคะเรียนเชิญญาติทางฝั่งเจ้าสาวนะคะคุณวินและคุณสุปราณีพัฒนกุลนะคะหรือลุงวินป้ายุกนะคะได้
ครับ ครับ
ผูกข้อมือแล้วก็หลั่งน้ำสังเป็นลำดับถัดไปต่อจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ครับเตรียมพร้อมได้เลยนะครับเตรียมพร้อมมาได้เลย
ใช่ค่ะลุงวินกับป้ายุกอยู่ไหมคะ เรียนเชิญทางด้านหน้าเลยนะคะ คุณวินและคุณสุปราณีพัฒนกุลค่ะ ก็คือลำดับแรกตามรายชื่อนะคะจะเป็นผูกข้อมือก่อนลำดับแรกรับ ผูกข้อมือเสร็จมารับสังนะคะในการรดน้ำสังหรือหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ค่ะ
ครับ ใช่ครับ อ่า
หอยสังเนี่ยเป็นตัวแทนในสมัยก่อนในพิธีพราหมณ์ค่ะเขาใช้เป่า
ครับมีความหมายว่าอย่างไร อ๋อ
อ่า
ครับ
เป็นการเป่าประกาศให้ก้องเลยว่าวันนี้มีงานแต่ง
กังวาน อ่า
วันนี้ฤกษ์งามยามดี
ความหมายดี
ใช่
นะครับ
และน้ำที่เราหลั่งน้ำเนี่ยก็คือสายน้ำ
ครับ ครับ อ่า
อ่าเหมือนญาติพี่น้องที่มาต่อแถวหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ค่ะนะคะเป็นสายน้ำแบบว่าที่ร่มเย็นเป็นสุขไหลเย็นนั่นเอง
ครับผม เป็นสุข ครับผม
ค่ะผูกข้อมือก็เป็นการอวยพรสิริมงคลในการเริ่มต้นชีวิตคู่ของบ่าวสาวค่ะ มีมอบของ
มีมอบทอง
แบบเขาเรียกอะไรนะขวัญขวัญถุง
อ่าเป็นขวัญถุงใช่ครับ
คุณแม่เหลือสักเส้นได้ไหมคะ
เหมือนคอเราว่างๆอยู่เหมือนกันนะ
อายอก
ยืมใส่หน่อยนะ
คอหนูโล่งๆนะคะคอเราสองคนโล่งๆ
ใช่ ขอยืมแต่ไม่คืน <laughs> ไปเลยเสร็จงานแล้วไปเลย
ค่ะ ถัดไปเรียนเชิญคุณวินและคุณสุปราณีพัฒนากุลนะคะลุงวินกับป ยุงอยู่ไหนคะ เดี๋ยวขอเชิญอยู่ไหนอ๋ออยู่ในขอเชิญค่ะ
เดี๋ยวมา อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยว อ๋อลูกสาวนะคะ
<laughs>
ลูกขอโทษเดี๋ยวก็หันหลังอย่างเดียวไม่หันหน้าทีหลังตบหนูได้เลยนะคะสะกิดไม่ทัน
เราก็มองแต่ด้านหลัง
ใช่ เราก็เรียกไปเถอะ
คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวก่อนป่ะ
ค่ะอ๋อให้คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวคุณป้าก่อนก็ได้
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวถัดไปขอเป็นคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะได้พักยาวๆหน่อย
อ่าโอเค ได้ครับ
นี่
อื
นะคะสุดที่รักของแม่วันนี้
ม เป็นภาพที่อบอุ่นมาก
ใช่ค่ะ ข้อมือแม่
<laughs>
ข้อมือไม่เอาออกเหรอคะ
ใช่ใช่
โอ๊ย ชื่นใจแทนนะคะ
ชอบความบิ้วของพี่ตากล้องมากเลยนะ
เขาเป็นฝ่าย entertain
ของพี่ต้นอ่า ใส่ entertain
ปกติเขาเป็นเด็กเอ็นนะคะเนี่ยเขาถ่ายรูปเสร็จแล้วใช่ค่ะ
เขาเป็นเด็กเอ็นนะใช่ เขารับ job นะเขาเปิดบาร์โฮสนะคุณนะ
ถัดไปเป็นคุณพ่อคุณแม่ของทางฝั่ง เจ้าบ่าว
คุณแม่ <laughs>
คุณตาบอกลุกสามรอบแล้วขออภัยค่ะ คุณย่าลุกสามรอบ จะได้แข็งแรงค่ะ
จะได้แข็งแรง
ถัดไปนะคะเป็นคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวนะคะคุณพ่อสมทรงวงถาวรเรืองพ่อทรงนะคะและ
ครับ
คุณแม่เจ้าบ่าวค่ะคุณแม่บุญเรืองวงถาวรเรืองนะคะหรือว่าแม่ตู่ค่ะ
แม่ตู่ของเรานั่นเองนะครับ
อวยพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ลูกๆทั้งสองนะคะ
ครับ
ถัดไปเป็นคุณป้าคุณลุงแล้วแน่นอนค่ะ
ถึงคิวแน่นอนนะถึงคิวแล้วครับ
อาจจะหนูให้ตีสามที
<laughs>
นะคะผูกข้อมือ หลังน้ำให้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วนะคะ ทางคำโบราณโบราณโบราณ
โบราณโบราณนะฮะลิ้นรัวลิ้นรัว
ริ้นรัวเลย ให้อยู่แบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
กระบอกยอด
คำนี้ไม่มีไม่ได้นะคะในงานแต่ง
ใช่ครับ อยู่มาทุกยุคทุกสมัยจริงๆคำนี้เนาะ
ใช่ค่ะ คาถาก็ให้น้องบุ๋มลงคาถาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยนะฮะ
ใช่ค่ะ เอาเงินเก็บเข้ากระเป๋าอย่างเดียวค่ะ
ครับผมอันนี้ทำสองหน้าที่เลยนะครับเนี่ย
ใช่
เป็นพิธีกรด้วยแล้วก็นี่ฮะไลฟ์สดไปด้วยนะ
นี่
ไลฟ์สดไปด้วย
เป็นนักข่าวคนเก่งนะคะ
เป็นนักข่าวด้วยนะ
ตอนนี้คนดูประมาณแสนสามหมื่นคนนะคะ
ใช่ครับ
ติดตามได้ที่ช่องไหนคะน้องบอล
ดากรมังฮะ
อ๋อดากอนมา
ติดตามได้
นี่ค่ะเสร็จแล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะมอบของรับไหว้นะคะ สำหรับถัดไป ค่ะลุงวินกับป้ายุงค่ะ ถึงคิวแล้
ถึงคิวแล้วถึงคิวแล้ว
ว ก็ถือว่าเป็นแขกผู้ใหญ่นะคะของทางฝั่งเจ้าสาวค่ะ
เจ้าสาว
คุณวินและคุณสุปราณีพัฒนกุลนะคะลุงวินป้ายุงได้มาร่วมผูกข้อมือกับน้ำพระพุทธมนต์นะคะ แล้วก็อวยพรให้แก่บ่าวสาวเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ซึ่งวันนี้ทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องขออนุญาตเป็นทางรายชื่อแขกผู้ใหญ่
ครับ
อ่าเพื่อจะได้เสร็จสิ้นในเรื่องของพิธีอย่างรวดเร็วรวบรัดนิดนึง
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็จะเข้าสู่ในเรื่องของเรื่องของพิธีงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส
อ่าครับผม
มีดนตรีไหม เปิดเพลงเฉยๆ
ก็เป็นการรับประทานอาหารร่วมกันเนาะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะให้กับคู่บ่าวสาวของเรานะครับ
ใช่ แล้วก็ได้มาเจอเจอกันด้วย
ใช่
เดี๋ยวต้องขออนุญาตเรียกตามรายชื่อนะคะ เสร็จจากคุณลุงวินประยุกต์แล้วนะคะ ถัดไปจะเป็นคุณสมศักดิ์ คุณเบญจมาศนรินทร์รัตนกุลนะคะ ลุงสมศักดิ์กับป้าจิ๋วนะคะ ต้องขออนุญาตเป็นรายชื่อลำดับถัดไปนะคะ คุณคุณคุณป้าเป็นถัดไปใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะถัดไปจะเป็น
เดี๋ยวขอให้เป็นญาติทาง ทางญาติผู้ใหญ่ก่อนเนาะ
ค่ะ ฝั่งเจ้าสาวก่อนนะคะ คุณสมศักดิ์และคุณเบญจมาศนรินทร์รัตนกุลนะคะ
ครับ
ลุงสมศักดิ์อ่าอยู่นี่นะคะ
อ่า
กับป้าจิ๋ว
โอเค
อันนี้เราอยู่ทางญาติฝั่งเจ้าสาวก่อนนะคะ
ลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณสะอาดวิเชียรสันนะครับหรือว่าลุงอาจนะครับแล้วก็คุณกัญญมนนะครับอมรสุรเดชหรือว่าป้าหน่อยนะฮะ
ค่ะ
มาที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ
เตรียมรอได้เลย อ๋อน่าจะอยู่ตรงนี้หมดเลย
อยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะฮะ